กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขเนาะครับเนาะ อยู่น้ำยืนนะครับเด้อ บ่าวแอมมาน้ำยืนครับอำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขกับ แม่นกครับ แม่นกเนาะครับเนาะ อาจารย์ นกครับ คุณแม่นกครับท่านผู้ชม ผมยินข่าวว่าเพิ่นไปนั่งเอาอยู่เทิงภูครับ อยู่เทิงภูต่อเขตเขมรเนาะครับเนาะ ไปเอาอยู่ต่อเขตเขมรพุ่นครับ บ่าวแอมก็ได้เดินทางมาติดตามว่า คุณแม่สิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังฟิงไฟอยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ตรงภูทั้งเขามันก็อยาก หนาวแน่เนาะครับเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านครับอยู่บ้านคุณแม่เนาะครับเนาะ อยู่บ้านคุณแม่ เพราะว่า อยู่ในหมู่บ้านตอนนี้ เพิ่นไปเอามาแล้วบ่าวแอมก็ได้มาหาคุณแม่อยู่หมู่บ้านครับ ว่าสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆไปฝาก FC เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นผีหัวหนามครับท่านผู้ชม ผีหัวหนามเป็นแนวใดบ่าวแอมก็บ่เคยเห็นครับ ก็ได้มาสอบถามกับคุณแม่นกว่า เป็นแนวใดได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ คุณแม่เพิ่นก็เคี่ยวหมากอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
จ้าจ้า
โอ้
ค่ะ
อยู่บ้านครับเสียงก็อยากดังแน่เนาะครับเนาะโอ้เนี่ยสะเนือนสะเนือนเลยครับ
ดังแล้วมันจะเสียงมาเสียงหยังแล้วเฮา
ครับผม ครับ
ไปจังไดมาจังได
<laughs> มา สอบถามตัวเลขกับคุณแม่นี่แหละครับ
ก็บ่เห็นจักเทื่อ
โอ้ค่าโควิดครับคุณแม่
เออโควิดเนี่ยอยู่
ค่าโควิดมันก็เลยบ่ได้มา
นำแม่นี่บ่มีได้โควิด
ก็คิดฮอดคือเก่าล่ะครับ คิดฮอดคือเก่าล่ะมาถามตัวเลขเบิ่ง
อยู่นำแม่บ่มีโควิดดอกเพราะว่าอยู่ตีนภูตีนเขาสิ
ครับ
บ่มีดอกโรคโควิด
อยู่ทั้ง ครับแนวอยู่ทั้งเขาเนาะครับเนาะ
มีแต่ในเมืองน่ะเอามาใส่
โอ้ย <laughs> ปลอดภัยอยู่ครับคุณแม่ปลอดภัยอยู่ครับ
เออคันปลอดภัยก็บ่เป็นหยังแม่นี่ก็พยายามอยู่นำป่านำดงพี้ล่ะ
คุณแม่เพิ่นกำลังตำหมากนะครับท่านผู้ชม
ตำหมากเคี่ยวแหน่แม่เคี่ยวหมาก เคี่ยวหมาก
ครับ
ไปจั่งใดมาจั่งใดอยากมาแนวใดล่ะ
อยากมาสอบถามคุณแม่ว่าคุณแม่ บ่าวแอมเราทุ่งนี่ผมยินข่าวว่าคุณแม่ไปนั่ง เบิ่งเลขเบิ่งหยังอยู่เทั้งภูเทั้งหน้าผาเพิ่นครับ ผมยินข่าวก็เลยมาติดตามกับคุณแม่เบิ่งว่าสิ บัดหามีโชคมีดวงนะครับ คุณแม่ บัดหามีโชคกับคุณแม่เนาะครับเนาะ
เออ เออเชิญมีสุขมีดวง
ครับ ครับ ก็เลยมา
ไปมันก็ได้อยู่นั่นละแม่ก็ได้
ถามคุณแม่เบิ่ง ครับ
แม่ก็เฒ่าแล้วก็บ่มีแนวสิเฮ็ดได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้ก็เฮ็ดไปเท่านี้ล่ะ
ครับ
แม่นบ่ได้ไปขอเอาเด็กก็ไปนั่ง
โอ้ยเดี๋ยวนั่น โอ้ไปนั่งเอาบ่ครับคุณแม่
สวดมนต์ภาวนาอยู่หั่นล่ะ
ครับ
แม่นมื้อใดบ่ขอก็ได้ เที่ยวนี้ก็เลยสิขอเอาคักๆเด็ดๆเบิ่งมันเป็นจังไดมันตั๋วมาละเด้สองงวดอ่ะ
อืม โอ้บ่ตั๋วบ่ครับ
มันตั๋ว
ผีตั๋วบ่หรือจั่งใด
ผีแก่นดอนมันมาตั๋ว
โอ้ผีแกนหล่อนครับท่านผู้ชม
เออ มันมาตั๋วมันบ่ถูกจังว่าสิเอามันคักๆมันมาตั๋วจังไดวะ
ครับ
ก็เลยไปนั่งเบิ่ง ไปนั่งหาคืน
หาคืนบ่ครับคุณแม่
ที่แรกนั่นหาคืน
ครับ
ไปบ่มีหยัง มีแต่ผีกองกอยมาหา
ครับ
เออผีกองกอยมาขอกินข้าวกินน้ำถามเด็กก็บ่ฮู้เรื่องกินข้าวอิ่มนะแล่นหนีเข้าป่า
ผีกองกอย <laughs> โอ้ท่านผู้ชม
โอ้ ย
ผีมาขอ
ยังแม่นมันมาตั๋วกินของกูคักเนาะ
<laughs> ผีกองกอยมาตั๋วกินข้าว
เออ ถามเด็กแล้วบ่ฮู้เรื่องกินอิ่มแล้วมันกันแล่นเข้าป่าพุ่นโอ้
โอ้ยเต้นกองกอยหนีเลยบ่ครับ
ย เออ บาดนี้ แม่ก็บ่ยอมแล้วบ่ทันได้
ครับ
เออเอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานก็นะว่าเขาเสียเงินน้ำลายแล้วว่า
ครับ
บ่ยอมบาดนี้เอาอีกเอาเที่ยวนี่ เก้าคืนเว้ย
เอาเก้าคืน
เออเก้าคืนจังปรากฏออกมาให้เห็น
เทื่อแรกกันไปหาคืน
ไปหาคืนเทื่อแรกนั่น
ผีกองกอยมาตั๋วกินข้าวแล้วก็แล่นหนี โอ
มีแต่ผีกองกอ้ยมาตั๋วกินข้าวเด้อกระแดนหนีกินข้าวอิ่มนะ
ครับครับครับ เนาะครับโอ้ท่านผู้ชม <laughs> ถามนี่ก็บ่ฮู้เรื่องโอ้ย
ถามเด็กก็บ่ฮู้เรื่อง บ่โอ้ย
แนวนี้แหล้วเนาะครับเนาะเป็นตา <coughs> ต้มคักเนาะครับเนาะ
แม่นมันมาต้มกูคักเนาะว่า บาดนี้ก็ได้เอาอีกเบิ่งว่าคือสิหยาบสิอึงแท้
เออ ครับ อืม ครับ
ก็ได้เอาอีกได้คืนที่เก่าเว้ยมื้อคืนนี่คืนที่เก่า
คืนที่โอ้เก่าคืนครับเป็นยัง
เออ คืนที่เก่าบาดนี้โว้ย จักมันหยังแล้วมาแม่ก็จนว่าสิลูกแล่นหนีพุ่นแล้ว
หือเป็นแนวใดล่ะครับ
เออโว้ยหมูป่าบ่มบ่มมาหายก็เสียงสร้างใหญ่
หือ
หมูมามาหยุดจึกแล้วเว้ย
หยังอะสร้างบ่คุณแม่หรืออิหยัง
มันบ่แม่นสร้างแล้วแต่ว่าเสียงมันมาหันปานเสียงสร้างนะ
โอ้เสียง
บึมบึมมาตายแล้วเนาะมาเหยียบหัวกูแล้วเนาะแม่ก็คิดอยู่
ครับๆๆ
โดดสิจิตอันสมาธิโดดสิแตกหน้ามันหยาด้บ่เคยพอ
โอ ครับๆครับ
บูบึมบึมมามาหยุดเบรกเจออยู่ตัวหน้าเลย
โอ้โอ้ๆๆๆ
พึ่งบึ้งขึ้นบักใหญ่เลยบาดนี้โธ่แม่ก็ตั้งจิตแล้วเว้ยบ่ได้ดอกกูสิเป็นหวานสิเหยียบหัวกูตายเลยนี่ว่า
อืมครับๆๆ
เออกูต้องสู้ว่า
ครับ
สู้ตั้งจิตสู้แล้วเว้ยสู้ไปสู้มามันก็ค่อยลดลงลดลงที่บาดนี้
อืม
ค่อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงซ้ำใหญ่กว่าคนเฮานี่ล่ะบาดนี้
โอ้ครับ
เออใหญ่กว่าคนเฮาก็
ที่ อืม
เป็นรูปร่างคนแล้วเว้ยเป็นหน้าเป็นตาเด้อเว้ยบาดนี้
ครับ
ขี้โพนบักใหญ่เอเฮว่ามันพามมาหน้า
ครับ
ขี้โพนนั่น
อืม
อันเสื้อบ่ใส่ได้
ครับ
เอาแต่ผ้านิบเดียว
ครับ
ปลาขี้โพนพุ่งเฮ็ดเอเฮอยู่โอ้ยมันยังน้อบาดแนมขึ้นทั้งหน้าบาดนี่ตาแดงกึกสึกอยู่บาดนี่
ครับโอ้
โอ้ยหัวก็เป็นน้ำกากสากอยู่บาดนี่ตาย
อืมครับ
กูได้ยินแต่ว่าผีหัวหนามบาดนี่พ่อแม่เบาบาดนี่กูพ่อผีหัวหนามคักละเด้อว่า
โอ้ผีหัวหนาม
เออ มันก็ใส่จิตแล้วเว้ยถามกันบาดนี้มันก็ว่ามาหยังถิ่นมันคล้องอยู่นี่
โอ้ครับ
เฒ่านี่มาลุกล้ำมาลดแล้วบ่ปากมันว่า
อืม
เออบ่ปากมื้อนี้บ่ได้บ่ปล่อยบ่ปากเท่าใดแฮงลุกล้ำมาเรื่อยมันว่า
ครับ
ไม่เฮ็ดให้ลูกน้องบริวารมันตื่นมันว่า
โอ้ครับครับครับ
บ่ไล่แม่ก็สู้แล้วเว้ยบาดนี้ตั้งจิตสู้แล้วเว้ย
ครับ
สู้กันโดนเติบแล้วเว้ยมันจังยอม
โอ้โอ้ <chuckles> ผีหัวหนามเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้ยมันเก่งคือหยังนี่
บ่
มันเป็นเจ้าถิ่นคล้องอยู่นี่ไผสิมาลวกล้ำบ่ได้
โอ้ ก็ส่ำว่าคุ้มอยู่หั่นเนาะคุณแม่
เออเฒ่านี่มาโดนแล้วมันว่าซั่นมันบ่ปากมันว่าบ่ไล่บ่ปล่อยมันว่า
อืม ครับ
บ่ปล่อยบ่ไล่เด้แม่ก็สู้เพราะแม่ตั้งจิตสู้คือกัน
ครับครับ
สู้ไปสู้มามันยอมเว้ยบาดนี้
ครับ
เออ สู้ไปสู้มายอมมาซั่นสู้บ่ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
มันว่า
ครับ
เออ ยอมปล่อยไปซามันว่า
ครับ
เออ เอาปล่อยไปสิมีหยังให้แน่วะ
อืม
เอาของมาแลกเปลี่ยนวะมันว่าบ่มีหยังดอกให้มันว่าอยู่นี่ก็อยู่ด้วยความลำบากมันว่า
โอ้ครับครับครับ
เพชรพลอยก็บ่มีอีหยังก็บ่มีมีหยังตัวดีๆเด็ดๆบ่แนวใดเด็ดเอามาบ่มีหยัง
อืม
มีแต่
<chuckles> ฮ้วย
เออ
อิหยังครับ
มีแต่อัน59กับ69มันว่า
โอ้ฮ้องเว้าออกมาแนวนี้เลย
แม่นมันว่าบ่มีหยังเพชรพลอยก็บ่มี มีแต่59กับ69มันว่า
อืมตัวเลขบอกตัวเลขครับ
บ่จักแล้วแต่จิตนั่นก็บ่ได้ถามมันแล้วมันสู้กันก็เมื่อยพอแห้งล่ะ
อืมๆโอ้ๆๆบ่เพชรพลอยก็บ่มีหยังให้
เออ บ่มันว่า
มีแต่ 59กับ69
เออปล่อยไปสามันว่า
ครับผม อืมๆๆครับๆเข้าใจแล้ว
เออ ปล่อยไปสาสิบ่มารบกวนจักเทื่อมันว่า
ครับๆ
เออ เออ ปล่อยไปก็สิปล่อยอยู่ดอกบ่ได้เฮ็ดหยังให้ดอกว่า
ครับ
นี่คือคุณศีลคุณธรรมบ่ได้มาเบียดเบียนดอกว่า
อืมครับ
ยายเคยมาก็สิมาคือเก่านั่นล่ะถามมัน้น่ะนะบอกมันอย่ามาเบียดเบียนยายเด้อคันมีโชคมีลาภมีอันใดดีๆก็เอามาให้ยายแน่ยายมาประจำนั่นล่ะ
โอ ครับๆ อืม อืมครับ
อย่าตื่นอย่าท้วงสิบอกไว้มันก็ว่าบ่ตื่นบ่ท้วงจำไว้ แม่ก็บอกมันนั่นนะ
ครับ
มันก็ยอมแล้วเว้ยของสู้กันจนเมื่อยเนาะแม่ก็เอาอยู่จนว่าเมื่อยบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ก็จังว่าคืนที่เก่า จังเห็นจังพ้อ
ถูกกันฮอดคืนที่เก้า
แม่นมันก็ว่ามันอัน
ฮะ
คันแม่นโชคหมานมีโชคมีลาภก็ หิวอยู่มันว่าอยากกิน
อืม
หัวหมู
โอ้หัวหมู
หัวหมูก็สิให้กินคันได้โชคได้ลาภว่าอย่าตั๋วว่า
ครับ
มันก็ว่ามันบ่ตั๋วได้ล่ะ
ครับๆ
เออมันก็บ่ตั๋วก็ซ้ำนี่ล่ะสู้กันแม่ก็เมื่อย แม่ก็เขียวคืนนี้มาคือกันแล้วบาดนี้
อืม ครับโอ้ไปกันจักคนล่ะครับคุณแม่
เออ ไปกับหลานให้หลานพาไปเท่านั้นนะ
ไปกันจักคนครับ
สองคน
โอ้สองคนไปสองคน
เออให้หลานพาไปหลาน้ผู้ชาย
โอ ครับๆๆ
ให้เขาพาไปหลานก็นอนอยู่ในอัน เงือบถ้ำพุ่นน่ะ
อ๋อเป็นถ้ำเป็นหน้าผาเป็นหยังนี่บ่
มันก็บ่ได้สนนำเฮาดอก แม่นเฮาก็เป็นอาศัยพักอยู่หั่นเวลาฝนตกฝนหยังมันก็บ่เปียก
อืม โอ้ครับครับครับ
อยู่เงือบหั่นเครื่องใช้ของสอยแม่ก็มีอยู่หั่นเอาไปไว้
โอ้เก็บไว้หั้นเลย
เก็บไว้หั่นเลยก็บ่มีไผไปเฮ็ดดอ้กเพราะว่าเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หากินหาอยากอยู่แถวนั้น
โอ ครับครับครับ ครับครับโอ้
มันอยู่ในภู
อันเพิ่นบอกมา59กับ69
แม่น
ครับโอ้ครับ
ก็เท่านี้ล่ะ
ครับครับ
บอกเท่านี้
ก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ59 69อันนี้เป็นผีหัวหนามบ่คุณแม่
แม่นผีหัวหนามแหล้ว
ผีหัวหนามโอ้ย เกิดมากำลังเคยได้ยิน
ตาก็แดงกึกซึกนั่นนะ
ผีหัวหนามตาแดงกึกซื่อ
เออ ขี้โพนเฮ็ดอูดโหดผ้า
ดึงชื่อ โอ้
เน่าผ้านิบกะเตียว
ครับอันนี้คืนที่เก้าจั่งได้
แม่น
หาคืนแรกนี่ผีกองกอยมาตัว
เออ
โอ้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผีกองกอยมันมาตั๋วกินข้าว
อืม
กินข้าวอิ่มแล้วสิถามหยังก็บ่ได้ถามโดดแล่นเข้าป่าทวนเทียนทวนเทียน
อัน ผีกองกอยนี่ส่วนมากสิอยู่เทิงภูบ่คุณแม่
ก็อยู่ภูนั่นแหล้วผีกองกอย
บ่อยู่ในป่าอยู่ในภูเนาะ
เออ เอออยู่ในภู
ครับครับครับ
ผีกองกอย
โอ้
ก็จังว่ามันมาตั๋วแม่ก็ว่าตั๋วก็บ่ยอมดอกกูสินั่งอีกว่าแต่คืนที่เก่าจั่งได้
อืม คืนที่เก้าจั่งบอกตัวเลข
แม่น
ผีกับผีหัวหนาม
เออผีหัวหนามจังมา
ครับผมโอ้ครับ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 
อืม แม่ก็ฮ้ายมันแล้วพวกผีกองกอยผีหัวหนามมันเครียดบ่จักแล้ว
อ๋อมันก็เลยมา
เออมันก็ได้สูนเบิ่มเบิ่มมาเลยนะ
บูป่ามาเลยว่ามันสร้างโอ้
โอ้ยว่าแม่นสร้างใหญ่จักโตแล้วเนาะแม่ว่าเอ้าตายก็ตายเท่านี้หนีไปไสก็บ่ทันดอกว่า
ครับครับ ครับครับโอ
อืม้
ครับ
ก็จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็ไล่เท่านี้ล่ะสามตัวก็บ่ไล่ดอกมันบ่ให้
โอ้ บ่ให้
เออ
เพชรพลอยก็บ่มีให้เป็นตัวเลขมาโอ
เออ ม้ันว่าบ่มีหยัง
ครับผม ครับครับครับ โอ้ขอบอืม
ก็เท่านี้แล้วมันอันบอกแล้วมันก็หนีมันก็มีแต่ว่ามันอยากกินอยู่มันหิว
หิวอยากได้กินหัวหมู
กินหัวหมู
ครับครับคันถ้าถูกนี่บ่ยากหรอกครับคุณแม่
เออ
เดี๋ยวเบาแอมสินำไปให้คุณแม่ทันทีเลยล่ะครับ
เออเอาไปให้เขากินแหน่คันโชคคันหมาน
ครับครับครับก็สิซื้อหมากซื้อพลูมาฝาก
เออ
คุณแม่อยู่ดอกครับก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากคุณแม่นำอยู่
คันบ่หมานก็ บ่ได้กินแล้ว
ครับ
จังว่าแม่ว่ามันคือสิตั๋วกูคักแท้ว่ะ
อืม
สองวิกแล้วมันบ่เข้า
<laughs> สองวีคแล้วเนาะครับ
มันเข้าแต่สองวิกงวดก่อนพู้น
โอ้ครับครับงวดก่อนเข้าสองงวดก่อนนั่นเข้าสองงวด
เข้า เออ มันเข้าอีหยังน้อมันเข้า83
เว้นสองงวด อืมครับครับ
83เดี๋ยวมันก็มาเข้าอัน36
ครับครับครับ
เออ เข้าสองงวดบัดนี้สองงวดนี้มันมาต้มแม่ติล่ะ
อืม ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้ยินข่าวอยู่แต่หันบ่ได้มา
เออ
มันโควิดกำลัง
โดกหลายแม่บ่อยาก
มาหลายก็เลยบ่ได้มาครับ
พ้อไผดอกแต่ในเมืองแม่ก็ยังบ่ไปอยู่
อืม ครับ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 
แม่ก็มาดีอยู่ป่าอยู่ดงพี้ล่ะ
ครับผม
จังว่าพี่น้องเพิ่นโทรมาหาบางเทื่อก็บ่มีคลื่นก็บ่ได้รับ
อืมครับครับครับ ครับขอบคุณคุณแม่ได้หลายเด้อครับสำหรับแนวทางดีๆครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว บ่าวแอมเราทงกาสิจดใส่กระดาษ ไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ คุณแม่เพิ่นไปนั่งเอาอยู่เก้าคืนครับ ท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิจดครับอยู่น้ำเยินครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เด้อครับเลขแม่นกเนาะครับเนาะ เลขคุณแม่นกครับ ผีหัวหนามมาห้องบอกให้ปล่อยให้ปล่อยครับ ปล่อยสิให้ของดีว่าซั่น เป็นตัวเลข59 59กับ69ครับท่านผู้ชม59กับ69เนาะครับเนาะ เอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อประธานมีโชคมีลาภนำกันครับ งวดวันที่17กุมภาพันธ์พศ2565นี้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เบาแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ คันถ้ามีคลิปใดดีๆเด็ดๆกะ สิติดตามมาให้ FC เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ 59 69